กับ EP 6 เพื่อนผมได้ทำการคราฟพีเอ คราฟกางเกงไทเทเนียมแล้ว
ถามว่าเอาไว้จากไหนเหรอ
ใช่
ตายสิ ไปกดทีวีเอาเนี่ย
ไป
อยากได้ของดีไหม
อย่า
สับ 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 เอาไปเลย
ได้แต่ของอะไรวะเนี่ยแต่ของออดิโอ
นี่กางเกงไทยที จริงๆมันก็เป็นเหล็กเหมือนกันนั่นแหละแต่มันสีเปลี่ยนไป
เหล็กกางเกงเหล็กถูกเปลี่ยนสกินเหรอ อ๋อทำไมมันค้ามาจากไทเทเนียมอ่ะ
น่าจะเป็นชุดเกราะ เหล็กอันใหม่
น่าจะใช่เหล็กอันใหม่
ถ้ามันทำมาจากเหล็กด้วย พอใส่ออกจะดูเหมือน ชุดเกราะเหล็กในเวอร์ชันเก่ามาก
เฮ้ย
นิวเกิดยัง
ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ได้ของอะไรมาก็ไม่รู้
ถ้ามันสามารถเอาไปย่อยกลายเป็นอันนั้นได้กับ ย่อยกลายเป็นอุปกรณ์ที่มันใช้ทำอ่ะอยากมีปะ อยากมีแบบนั้นปะ เวลาเรามีที่แอะเพชรแต่เราต้องการชุดเกราะเพชรอย่างเนี้ย
แบบมันสามารถเอาไปย่อยให้กลายเป็นเพชรได้ใช่ไหม
กลาย ย่อยกลายเป็นเพชรแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆที่มันใช้ครับ6:30นะ
มีเวลาอีกไม่นานในการหาเมล็ดซีดน่ะ
เมล็ดที่สี
6 โมงแล้ว มีเวลาอีกนานเลยที่จะหาคุณมนให้ตายอ่ะ แบบหาเรื่องคุณมนจนคุณ ตาย นะปลา ไม่จะปลาหอมแบบ มาทำกระจกเหรอ อ๋อ ว่างั้นแหละเพราะหนูมีอะไร มันเชื่อมต่อกับเท่าน้ำ
ให้บล็อกนี้ด้วย ให้บล็อกนี้ด้วย โอเค สุดท้ายแค่นั้นก็พอ
แต่หนูจะขุดทรายเพิ่มเติม ขุดทรายเพิ่มเติม เพราะหมูตัวนั้นมันจะไม่มีวันเห็นโลกเอง มานี่อาหาร อาหารเอ้ยอาหารอาหารเอ้ยต้องการอาหาร อาหารดิอาหารนะ จริงๆแล้วก็ล่าปลาก็ได้นะ เอาไปเผากลายเป็นกระตุกอะ จริงๆแล้วก็ล่าปลาเป็นอาหารได้นะ ทำไมไม่ต้องแบบไปตายตายตายแล้วก็ตายได้อะไรมา นี่มีอะไรออกจากป่าด้วยเพื่อนผม ถึงเพื่อนผมอยู่คนละบ้าน เพียงแค่แบบเดินไป500 กิโลเมตรก็เจอบ้านเพื่อนผมแล้วอะ500 ล้านล้านล้านอยู่พูดเล่น โอ้ครับชุดเกาะได้แล้ว หมวกกับรองเท้า พอตอนเช้าไปหาแร่กัน ใครตี บากิใครตี ใครตี บากิใครตี บากิใครตี เฮ้ย มันมีระบบคราฟแบบใหม่ นี่ กดข้างบน และมันจะมีให้เลือก อันนี้อาวุธอันนี้ ท
ทั่วไป
ั่วไป อันนี้ทั่วมีของที่มันคราฟได้ นี่ล่ะเพิ่มระบบการซ่อมมา ต้องเสียเด้อ อ๋อถ้าจะทำให้มันเลือด100ต้องใช้อันกี่อันนี้1อันเลือด100แต่พี่แอะ3อันอะ เป้าหมายของหนูใน EP 10ก็คือ ไปหาเกาะลอยฟ้าซะ และ
ตอนนี้ก็ไปหาได้เลย
11 โมงแล้ว
ปลากลัวมันอยู่ระวังปลากลัว
ปลากลัว
มันจะปลากลัว
ไม่ได้ปลากลัวมานาน ต้องมาปลากลัวแล้วที่ล่าปลากินก็ได้นะปลาเยอะแถวนี้อย่างเยอะเลย
โอเคอย่างเยอะเจอแค่ตัวสองตัวสามตัว
แต่ดูข้างหน้านะดิม
เห็นแล้ว
มีตัวหนึ่งมาหา
ใช่
แต่ระวังแตะด้วยนะ งั้นถ้าจะล่าปลาแบบจริงๆเนี่ยเตรียมประตูมา เตรียมประตูบ้านมาเลย ไปเอาประตูก่อน ทุบประตูของเรามา ทุบประตู มาดิมจะล่าตอนนี้ไหมฮะหนูเตรียมประตูมาแล้ว
ตอนนี้อยากไป
อะไร
จะไป
จะไป เนเธอร์เหรอ
นีเธอร์
เอเธอร์
ไม่ใช่
เอาไว้กู
นีเธอร์
นี่เด้อ
เธออีเธอ
ควายเธอ ใบไม้สามารถทำเป็นเชื้อเพลิงได้ ดูปลาก่อน
เดี๋ยว
อ่ะ
สาวว่าทำประตูเร็ว
ไหน เราดิม ชอบสีเลือดใช่ไหม เดือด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 อาจจะเดือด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 
ว่าหนูต้องขุดลิลงไปอีกนะ เดือดเดือดเดือด
เดือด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 
ขุดลงไปเลยขุดลงไป เดือด เดือด เดือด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  เดือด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 
โอ้โห เมล็ดโกโก้88อันเท่ากับอะไร
เท่ากับอะไร เย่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 
อ้าวแต่น้องเผลอกดเปลี่ยนอะ อันนั้นก็ไม่ต้องใช้แล้ว เกิดได้หนึ่ง แต่อย่างน้อยเกิดได้ infinite ครั้งเพราะจะได้ของ เฮ้ยเดี๋ยวลบคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนอยู่กับ EP 6 แล้ว EP 6 ลืมบอกไว้ กับ EP 6 แล้ว โอเค ลืมบอกยังไง รูน อะไรเนี่ย
หินอะไรนะ
หินมันรูน
หินบาเบอร์ลูน
ไม่ใช่ รูนโจมตีชื่อ
หินบาเบอร์ลูนโจมตี
ไม่หินประเมินรูนมันจะเป็นหินแบบโอโออะสีม่วงอะ รูนเนี่ยอันเนี้ยรูนโจมตี ถ้ามันจะ แบบเอาหินประเมินรูนมาใส่อะ